ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ชูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ชูสละครับคีแรนเทนี่คัมแบ็กเซลติกเซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบ หลังหมดสัญญาอาร์เซนอล คีแรนเทนี่แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์คัมแบ็กซบเซลติกอย่างเป็นทางการแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับอาร์เซนอลพร้อมเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบ นับเป็นการหวนคืนสู่ถิ่นเซลติกพาร์คอีกครั้งในรอบ หก ปีเซลติกยอดสโมสรลูกหนังจากศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ที่หมดสัญญากับอาร์เซนอลมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วถือเป็นการกลับมาค้าแข้งในถิ่นเซลติกพาร์คสำหรับเทียนี่ซึ่งเคยเล่นให้กับทัพม้าลายเขียวขาวช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนย้ายไปอยู่อาร์เซนอลโดยการกลับมาครั้งนี้เจ้าตัวสัญญากับเซลติกเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ทุกคนรู้เรื่องนี้มา สองถึงสาม เดือนแล้วและการได้มาอยู่ตรงนี้ในสีเสื้อของเซลติกอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆเทียนี่ซึ่งจะได้สวมเสื้อเซลติกหมายเลข หกสิบสาม เปิดใจสำหรับผมแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพูดมาตลอดคือผมจะทุ่มเททำงานอย่างหนักและทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรแห่งนี้ผมจะพยายามช่วยเซลติกให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้ช่วงแรกที่อยู่กับเซลติกนั้นเทียนี่มีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัดพร้อมกับทำไป แปด ประตูกับอีก สามสิบเจ็ด แอสซิสต์และช่วยทีมคว้าแชมป์มากถึง สิบ รายการ ฉูสละครับแมนซิตี้คว้ามาคัสเบตติโนลี่เสริมทัพรายที่สองซัมเมอร์นี้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศซื้อตัวมาคัสเบตติเนลลี่ผู้รักษาประตูมากประสบการณ์จากเชลซีเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่รายที่สองในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเซ็นสัญญาร่วมทัพหนึ่งปีและเตรียมสวมบทบาทมือสามของทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศสัญญาคว้าตัวผู้เล่นรายที่สองประจำตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้โดยได้มาคัสเบตติโนลี่ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษในวัย สามสิบสาม ปีจากเชลซีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว เบตติโนลี่ได้จรดปากกาสัญญากับทัพเรือใบสีฟ้าเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันหลังจากที่เชลซียอมรับข้อเสนอโดยเขาจะเข้ามาแทนที่สกอตต์คาร์สันในฐานะผู้รักษาประตูมือสามหลังจากที่สโมสรได้ประกาศแยกทางกับผู้รักษาประตูในวัย สามสิบเก้า ปีหลังจากเสร็จสิ้นการย้ายสังกัดเบตติเนลลี่กล่าวว่านับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เซ็นสัญญากับซิตี้ผมชื่นชมสิ่งที่สโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จนับตั้งแต่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเข้ามาและตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จเหล่านั้นต่อไปผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับเป๊ปและผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่นี่และได้เห็นวิธีการทำงานของพวกเขาอย่างใกล้ชิดหวังว่าผมจะสามารถมีส่วนร่วมได้ทั้งในการซ้อมในห้องแต่งตัวและในสนามในขณะที่เรามุ่งมั่นจะคว้าแชมป์เพิ่มขึ้นในปีหน้าอดีตนายด่านฟูแล่มและเชลซีกล่าวทิ้งท้าย ฉูสละครับเชลซีเปิดตัวดาริโอเอสซูโกเซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบสาม จากสปอร์ติ้งลิสบอน เชลซีประกาศคว้าตัวดาริโอเอสซูโกมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกับเซ็นสัญญายาว แปด ปีค่าตัวราว แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาทหลังโชว์ฟอร์มเด่นกับลาสพาลมาสในฤดูกาลล่าสุดเชลซีทีมแชมป์สโมสรคอนเฟอเรนซ์ลีกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาคว้าตัวดาริโอเอสซูโกกองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีซึ่งตอบตกลงซบเชลซีตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมจะหลบปากกาสัญญาค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบยาวๆถึง แปด ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบสาม ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานระบุว่าอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาทสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเอสซูโกถูกส่งไปเล่นให้กับลาสพาลมาสในศึกลาลิกาสเปนแบบยืมตัวโดยเจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดพร้อมกับทำได้ หนึ่ง ประตู ฉูสละครับทางการเชลซีปิดดิวมามาดูซากองหลังอนาคตไกลจากสตาร์บุก เชลซีปิดดีลอนาคตคว้าตัวมามาดูซาเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ในวัย สิบเก้า ปีมาจาก อาร์ ซี สตาร์บุกรวมทัพแบบเซอร์ไพรส์พร้อมกับเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบสาม เชลซีเดินหน้าเสริมทัพอนาคตประกาศคว้าตัวมามาดูซากองหลังดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีมาจาก อาร์ ซี สตาร์บุกอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกับเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันสามสิบสาม โดยในแถลงการของสโมสรระบุว่าเชลซีมีความยินดีจะยืนยันการเซ็นสัญญากับมามาดูซาจาก อาร์ ซี สตาร์บุกทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสโดยเจ้าตัวเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันสามสิบสาม สำหรับซาถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของสตาร์บุกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า โดยลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด นัดในทุกรายการและมีส่วนสำคัญพาทีมจบอันดับลุ้นพื้นที่ยุโรปคว้าตั๋วรอบเพลย์ออฟยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จแม้อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีแต่ด้วยฟอร์มอันนิ่งเกินวัยและสไตล์การเล่นมั่นใจกล้าปะทะและอ่านเกมดีทำให้เชลซีเชื่อมั่นว่าซาจะกลายเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตอันใกล้ ฉูสละครับตามรอยพี่ชายโจ๊บเบลลิงแฮมลาซันเดอร์แลนด์ซบดอร์ทมุนด์ทางการแล้ว โจ๊บเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งพลิกประวัติศาสตร์ย้ายสู่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวสูงเป็นสถิติสโมสรซันเดอร์แลนด์เตรียมแจ้งเกิดตามรอยพี่ชายจูดเบลลิงแฮมในถิ่นเสือเหลืองหลังพาทีมแมวดำเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จซันเดอร์แลนด์สโมสรน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันอย่างเป็นทางการว่าโจ๊บเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีได้ย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติสโมสรด้วยมูลค่า สามสิบสาม ล้านยูโรหรือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ข้อตกลงนี้ยังรวมถึงเงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตด้วยซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดเส้นทาง สอง ปี ของเบลลิงแฮมผู้น้องกับทีมแมวดำและยังเป็นการย้ายตามรอยพี่ชายจูดเบลลิงแฮมซึ่งเคยไปสร้างชื่อกับทัพเสือเหลืองก่อนต่อยอดสู่ทีมเรอัลมาดริดในปัจจุบันโจบเบลลิงแฮมซึ่งเริ่มต้นอาชีพกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เช่นเดียวกับพี่ชายของเขาเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่น่าจดจำในถิ่นแวร์ไซด์โดยการพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากแซงชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์การแข่งขันเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศโดยเขายังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพและติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลอีกด้วยทั้งนี้เบลลิงแฮมซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะย้ายไปเล่นที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนด้วย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม